วันนี้พามาชมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยา สวยงามมากๆเลยค่ะ หลวงปู่ ชมภาพบรรยากาศนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ความสวยงาม ดูตามภาพนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โบสถ์ค่ะ พื้นที่บริเวณวัดพระขาว ได้มีโอกาสไปกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อพระขาว ในโบสถ์ค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆสาธุบุญนะคะ ชมไปด้วยกันนะคะ พื้นที่บริเวณวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงค่ะ เพราะสวยงามมากค่ะ ดูตามภาพนะคะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งค่ะ บริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะ สงบร่มเย็นค่ะ เป็นโบสถ์สวยงามมากเลยค่ะ ดูจิตรกรรมฝาผนังนะคะ วิจิตรการตามากเลยค่ะ เพื่อนๆชมตามภาพนะคะ สวยงามมากๆ วิจิตรการ